เมื่อต้องขับรถในซอยแคบ
โอ้ไปได้ไหมเนี่ย
ซ้ายปิกอัพ ขวามอเตอร์ไซค์ มีลุงแก่ๆเดินมาดูละ บอกให้คนขับขับรถถอยไปให้ละ ไม่ต้องรีบนะ แต่เร็วๆหน่อยได้ก็ดี
มอเตอร์ไซค์อะ ได้เปล่าอ่ะ
อ่ะ ถอยให้แล้ว โอ้ ไปได้ ไปไปไป